ช่วงนี้ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ย <laughs>
<laughs>
หวานชื่นไหม
ปกติ
เออมีเวลาให้กันบ้างไหม
ปกติครับปกติครับ อ่าช่วงนี้ผมก็ปั้มงานอยู่เต็มที่ มันก็เลยเอ่อมีบ้างที่อาจจะห่างหายไปบ้างแต่คือ หลังๆเริ่มไม่ค่อยทะเลาะกันเริ่มคุยกันมากขึ้นเพราะว่าเราทำงานผมเป็นคนทำงานแล้วผม ถ้าหวังร้อยต้องได้ร้อยเป็นคนแบบนี้มาตลอด
ช่วงนี้คือยังคุยกันอยู่ใช่หรือเปล่า
คุยครับยังคุยกันอยู่ครับ
หรอเห็นในไอจีของพี่โบเขาดูแบบเศร้าๆยังไงไม่รู้เหมือนให้กำลังใจตัวเองปลอบตัวเองอยู่ว่าให้อภัยคนอื่นได้แต่ต้องให้อภัยตัวเองด้วยอะไร
ก็ผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละพอเราแบบไม่ใส่ใจแบบสี่ชั่วโมงเอาแล้วมาเป็นชุดเลยปุ๊บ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 
เออ เออ <laughs> แล้ว
แล้ว
แล้วอย่างนี้เรามีวิธียังไงเอ่ยง้อเขายังไงบ้างคะ
ผม คือผมเป็นคนพูดตรงไงแล้วเขาจะไม่ค่อย คือเขาเขาคือเราก็รู้ว่าบางทีเราพูดธรรมดาได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะเราก็พูดตรงๆไปเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าเนี่ยก๊อตคิดแบบเนี้ยเธอคิดแบบเนี้ย
มันก็เหมือนไม่ค่อยรักษาน้ำใจเขาหรือเปล่าไปทิ่มแทงใจดำเขาหรือเปล่า
อ่ามันอาจจะเหมือนการไม่รักษาน้ำใจกันทางอ้อมแต่ในขณะเดียวกันถ้าผมเองต้อง ต้องเสียอะไรหลายๆอย่างในการทำตามที่เรื่องที่ผมไม่อยากทำอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมหนึ่งเสียเวลาเสียงานเสียครอบครัวเสียอะไรไปหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง balance ชีวิตเราด้วยการพูดตรงๆกันว่าเอ้ยชีวิตก๊อตก๊อตทำตรงนี้อยู่นะชีวิตคุณคุณทำตรงนี้อยู่นะอะไรที่เราสนับสนุนกันได้เราแชร์กัน
แล้วยิ่งตอนที่ช่วงที่ถ่ายบางระจันมันเหมือนไม่มีเวลาให้กันเลยมันมีปัญหากันหรือเปล่าคะช่วงนั้น
<laughs> อ่าปัญหามันมีทุกวัน
เออ
แล้วความสุขมันก็มีทุกวันมันอยู่ที่เราจะเลือกมองอะไร
อ่าฮะ
โดยส่วนตัวผมเลือกมองด้านดีเสมอ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีด้านไม่ดีไม่มาเราก็จะแบบโอเคพักไว้สักแป๊บหนึ่ง
เออแล้วตอนนี้ง้อเขายังคะ
อืม ไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรต้องง้อนี่ใช่ไหมล่ะก็ยังคุยกันปกติทุกอย่างครับ
แล้วเจอกันบ่อยหรือเปล่าคะพี่พาเขาไปสวีทนู่นนี่นั่นบ้างไหม
เมื่อวานก็เพิ่งไปดู Fast แปดมา
อ่า แต่เจ็ด
Fast เจ็ด
ฟาเจ็ดฟาเจ็ด
เจ็ดรีบไปไหนแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างมีพาไปกินคงกินข้าวอะไรแบบสวีท
เออโทษโทษโทษ คือผมเจอกันทุกอาทิตย์ครับ
อ๋อ
เพราะยังไงก็ต้องออกกำลังกายที่เดียวกันอ่าแล้วก็กำลังจะมีธุรกิจร่วมกันอยู่
เออ
แล้วเจอแล้วทะเลาะกันไหมคะ
ครับ ไม่ครับ
เออ
ส่วนใหญ่เวลาเรา ถ้าขาดการสื่อสารก็ย่อมมีปัญหากันอยู่แล้วแต่ถ้าเอ่อสื่อสารกันเยอะๆคุยกันให้มากว่าเอ้ยก๊อตคิดแบบนี้เธอคิดแบบไหนแล้วมันจะเป็นการเห็นแก่ตัวไหมถ้าก๊อตอยากให้เธอทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นการเห็นแก่ตัวไหมถ้าเธออยากให้เราทำแบบนี้เหมือนกัน
ดูเหมือนไม่ค่อยปรับตัวเข้าหาเขาเลยไม่กลัวแบบ
เอ่อ ผมถามว่าปรับตัวไหม มันมันอยู่ที่ว่าเรามองว่าปรับมุมไหนไงครับถ้าถ้าผมการใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วผมต้อง ทิ้งทุกอย่างในชีวิตเพื่อให้คนคนหนึ่งผมไม่ทำ ผม
<laughs> ดูเหมือนไม่มายนะคะ
ดูเหมือนไม่ค่อยแคร์เขาเท่าไรเลย
เออ
ไม่กลัวว่าแบบ
อ่าไม่ใช่ครับเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยโบเป็นฝรั่ง
อา
ผมกับเขาเวลาคุยกันมันอาจจะดูเหมือนทะเลาะกันอะไรกันแต่จริงๆแล้วมันพูดกันตรงๆฝรั่งกับฝรั่ง
อา
จำไม่ได้
คุยกัน
อา
เขาพูดมาเขาพูดฝรั่งมันพูดตรงอยู่แล้วเราก็พูดตรงแล้วคือเราต้องพยายามบอกเขาให้เขารับรู้ว่าเนี่ยมันคือชีวิตจริง
อาๆๆ
ก็จะมีเวลาก็ต่อเมื่อก็มีอาชีพ
อา
ก็จะมีอาชีพก็ต่อเมื่อก็ทุ่มทำมันสุดชีวิตก็จะทุ่มทำมันสุดชีวิตได้ก็ต่อเมื่อก็มีเวลาก็จะมีเวลาได้ก็ต่อเมื่อคนรอบข้างสนับสนุนก็
เห็นแบบในไอจีอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีรูปคู่เลยคนก็แฟนคลับเขาก็เลยแบบเอ๊ะห่างๆกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่าไม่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 ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็แค่ต่างคนต่างทำงานแต่ถามว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ยังเหมือนเดิมไหมยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับผมรักเขาจบ
แล้วอย่างอย่างในหนังสือของเราเนี่ยเขามีส่วนร่วมด้วยไหมคะ
มีสิครับ
อา
เพราะเขาเป็นหนูทดลองผม
อ๋อเหรอคือในหนังสือนี้ก็จะได้เห็นรูปคู่แบบมีทั้งเขาทั้งเราเลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
<laughs> อ๋ออ่า อาจจะมีเป็นข้อความเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่า
ให้เครดิตเขา
ใช่เพราะว่าหนึ่งเลยคือเมื่อก่อนโบก็เป็นคนที่หุ่นดีอยู่แล้วพอสมควรแล้วผมก็เอาเขามาปรับให้มันดีกว่าเดิมซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นคนเอวบางร่างน้อยไปเลยอืม
อาชอบเลยใช่เปล่า
ครับผม
อะฮะ